สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยว วันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวก็จะพามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถอัลติสปี 2018 นะครับ ตัวนี้เป็นกรองเหล็กนะครับ กรองเหล็กจะเป็นประมาณนี้ครับ ใช้กุญแจเบอร์ 14 แล้วก็บล็อก 4 หุน และประแจขันกรองน้ำมันเครื่องก็ 901 นะครับ เบอร์ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์นี้ครับ ใช้อยู่ประจำครับ เปลี่ยนเองง่ายๆครับ สไตล์ฟ้าน้อย ก็จะมีที่รองน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ไปกันเลยครับ ขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ เพราะว่ารถมันเตี้ย รถมันเตี้ย ขึ้นแม่แรงให้มัน ผมมันตัวใหญ่ก็เดี๋ยวจะมุดเข้าไปยากหน่อย ก็เลยขึ้นแม่แรงให้มันสูงขึ้น เผื่อจะได้มุดง่ายๆ ประแจเบอร์ 14 หมุนออก หาที่รองให้ดีนะครับ กันมันหก แล้วก็หมุนออกเลย น้ำมันเครื่องก็จะไหลออก ปิดเหมือนเดิมนะครับ หมุนไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิม ง่ายๆครับ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจหมุนกรองน้ำมันเครื่องออกนะครับ หมุนออกเลย เพราะกรองเหล็กหมุนง่าย ไม่เหมือนกรองไอ้กระดาษนะครับ กรองกระดาษหมุนยากกว่า แต่เอาอะไรมารองด้วยนะ เดี๋ยวมันหก น้ำมันเครื่องที่เหลือก็จะไหลออกมา อันนี้ก็เรียบร้อย พอมันไหลออกมาหมด ก็เอากรองอันใหม่นะครับ กลับเข้าไปที่เดิม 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 แล้วก็ใช้ตัวเดิมนะครับ หมุนเข้า หมุนพอตึงมือก็พอนะครับ เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวออกยาก โอเค แล้วก็เช็ดนิดหน่อย นิดหน่อย เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปเอาน้ำมันใส่ข้างบนนะครับ ฝาปิดออก เอาที่รองน้ำมันเครื่องใส่ กันหก ทีนี้ก็เทลงไปเลย ถ้าเรามีที่รองแล้วมันก็เทได้ง่ายนะครับ มันก็จะไม่หก เขาเรียกกรวย ใส่ไปเลย เทจนหมด เรียบร้อย ปิดฝา เยี่ยม เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ ครับ สไตล์ฟ้าน้อย